LinkedIn คืออะไรน้องๆ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆ เนี่ยไม่ได้ทำงานในบริษัทใหญ่ หรือว่าไม่ได้ทำงานกับบริษัทต่างชาติ แต่น้องๆ รู้ไหมคะว่าผู้คนเหล่านั้นที่ทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่หรือบริษัทต่างชาติเนี่ยเขามักจะหางานมาจาก LinkedIn เนี่ยแหละค่ะ เคล็ดลับมันอยู่ที่ LinkedIn แต่ไม่เคยมีใครบอกคุณ วันนี้เนี่ยพี่เอ๋จะเป็นคนบอกน้องๆ เองค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับรายการพี่จ๊ะเอ๋ Career Coaching ค่ะ รายการที่จะพาน้องๆ เนี่ยไปอัปเดตข่าวสารวงการในโลกของการสมัครงานกันค่ะ วันนี้เนี่ยพี่เอ๋หยิบยกหัวข้อ LinkedIn นะคะ เครื่องมือหางานอันทรงพลังในยุคนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีเนี่ยไม่ได้แล้วตกเทรนด์สุดๆ ยิ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังมองหางานบริษัทใหญ่ๆ บริษัทดังๆ บริษัทต่างชาติ ยิ่งต้องไปดาวน์โหลดเจ้า LinkedIn ตัวนี้มาแล้วนะคะ เผลอๆเนี่ยเราอาจจะได้งานโดยไม่ต้องสมัครงานเลยก็ได้ค่ะ LinkedIn นะคะ หรือว่าถ้าภาษาไทยบ้านๆของเราเนี่ยก็จะเรียกว่า LinkedIn นะคะ LinkedIn เนี่ยก็คือเป็น Social Network Platform นะคะ ที่จะเน้นในเรื่องของอาชีพแล้วก็สายธุรกิจค่ะ เปรียบเสมือนตัวกลางระหว่างนายจ้างกับผู้ว่าจ้างค่ะ คราวนี้เนี่ยพี่อธิบายง่ายๆเลยนะคะ เจ้า LinkedIn เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Facebook เนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆกันเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ Facebook ในการที่จะไปโพสต์ความเคลื่อนไหวต่างๆในชีวิตของเรานะคะ เอาไปส่องชาวบ้านบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่เจ้า LinkedIn เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการสมัครงานมากกว่า เพราะฉะนั้นเนื้อหาต่างๆที่เราจะโพสต์ลงไปเนี่ยก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมากกว่าค่ะ โดยใน LinkedIn นะคะ ผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าไปสร้างโปรไฟล์ในนั้นได้ค่ะ โดยสิ่งที่เราจะต้องกรอกลงไปนะคะก็อาจจะเป็นในหัวข้อประวัติการศึกษาของเรานะคะ ประสบการณ์ทำงานทักษะต่างๆที่เรามีนะคะ หรือว่ารวมไปถึงผลงานต่างๆ ความสามารถเฉพาะตัวต่างๆนะคะ คล้ายๆกับเป็นเรซูเม่ย่อมๆของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยจุดแข็งจุดเด่นของ LinkedIn เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นแหล่งรวมของ เอช อาร์ บริษัทดังๆ Recruiter ต่างๆนะคะ เขามักจะเข้ามามองหาพนักงานเนี่ยในที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยเข้าไปสร้างโปรไฟล์ใน LinkedIn นะคะ มันก็จะทำให้ เอช อาร์ เหล่านี้ที่เขากำลังมองหาคนอยู่นะคะ มาเจอโปรไฟล์ของเรา อย่างที่พี่เอ๋บอกไปนะคะ บางทีเนี่ยเรายังไม่ทันต้องสมัครงานเลยนะคะ ถ้าหากว่าเขาเจอโปรไฟล์ของเรารู้สึกว่าคุณสมบัติของเรามันตรง การศึกษามันใช่ประสบการณ์มันใช่ เขาก็จะติดต่อเรามาเลย โดยที่บางทีเนี่ยเรายังไม่ทันสมัครงานเลยด้วยซ้ำค่ะและตามสถิตินะคะที่พี่เอ๋ไปหามาเมื่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาบอกว่าแพลตฟอร์ม LinkedIn เนี่ยมีคนนะคะมีบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาประกาศหางานในเนี้ยมากถึง สิบสี่ ล้านงานด้วยกันนะคะ แสดงว่าตัวเลือกใน LinkedIn เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังมองหางานหลากหลายไม่จำเจ LinkedIn ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่ง ข้อที่สอง สถิติที่สองที่พี่เอ๋ไปหามา เขาบอกว่า เก้ ก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Recruiter และ เอช อาร์ เนี่ยใช้ LinkedIn ในการหาคนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาใช้เครื่องมือนี้ในการหาคนต้องรีบเข้ามาสร้างโปรไฟล์ในนี้แล้วนะคะ และต่อมาสุดท้ายอันนี้เป็นข้อมูลที่พี่เอ๋ไปหามานะคะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านคนได้รับการสัมภาษณ์งานผ่านแพลตฟอร์ม LinkedIn ค่ะ นั่นหมายความว่ามีคนจำนวนมากนะคะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ให้ลองไปสัมภาษณ์งานผ่าน LinkedIn มันเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครเข้ามาสร้างโปรไฟล์ในนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสได้เจอทั้ง เอช อาร์ Recruiter แล้วก็ยังมีโอกาสได้เรียกไปสัมภาษณ์งานบางทีเนี่ยยังไม่ต้องสมัครงานด้วยซ้ำค่ะเมื่อก่อนเนี่ย LinkedIn เนี่ยเขามีแต่เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับใครบางคนในการสมัครแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเวอร์ชั่นเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีรีบไปดาวน์โหลดมาใช้เลย เพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยพี่เอ๋จะมาสอนการสมัครแล้วก็ใช้งาน LinkedIn กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเอาละค่ะ แล้วก็เปิดการใช้งาน LinkedIn ขึ้นมาก่อนนะคะ พอเปิดแล้วนะคะ เราก็ไปที่แอปพลิเคชัน พอเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ให้กดคำว่า Join Now ไม่ใช่ Sign In นะ Sign In สำหรับคนที่เคยมีแล้วนะคะ กด Join Now เลย ใส่อีเมลของตัวเองลงไปนะคะ อีเมลอะไรก็ใส่กันลงไปเลยเนาะพี่เอจะใส่ลงไปเลยของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นกด continue อ่ะ ต้องกด show password ด้วยนะคะ คือถ้าหากว่าใครอยากที่จะให้ทางระบบเนี่ยเขาเจน password ขึ้นมาให้เขาเป็นคนคิด password ขึ้นมาให้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น strong password เนาะ พี่เอเดี๋ยวพี่เอคิดเองแล้วกันเดี๋ยวลืมนะคะ
Six months later.
หลังจากนั้นนะคะก็มาที่ first name นะคะ ใส่ชื่อของตัวเองลงไปเลย last name ก็ใส่นามสกุลลงไปเลยค่ะอันนี้คือพี่เอ๋ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับภาษาไทยมันจะง่ายกว่าที่เอ๋สอนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเพราะว่าเผื่อใครอยากที่จะทดลองใช้ตัวภาษาอังกฤษนะคะ กด agree and join เลยนะคะอ่าเขาก็จะถามว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะอ่าของพี่เอ๋ก็อยู่นนทบุรีนะคะ ใส่ไป ตอนนี้อาชีพเป็นอะไรนะคะ job title นะคะ ใครอาชีพเป็นอะไรก็ใส่ใส่ลงไป ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย ตัวเลือกพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ เลือกอาชีพของตัวเองกันลงไปเลย ปัจจุบันเนี่ยลักษณะงานของตัวเองเนี่ยมันเป็นงานแบบไหน full time ไหมงานประจำงาน part time ก็คืองาน part time นะคะ self employed นะคะ ก็คือจ้างงานเป็นของตัวเองอะหรือว่าเป็นงาน freelance นะคะ หรือว่าเป็นงาน contract นะคะ ก็คือเป็นลักษณะสัญญาเนาะ อย่างพี่เอกก็จะใส่เป็น self employed นะ which industry นะคะ ก็คืออยู่ในอุตสาหกรรมแบบไหนนะคะ ลองใส่ลองเลือกไปสักอันหนึ่งพี่เอกก็ลองใส่ไปเป็น automotive ละกันเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ กด next นะคะ เขาจะให้เรานะคะเพิ่มรูป เราก็ถ้าหากว่ายังใครยังไม่มีรูปที่มันเหมาะสมนะคะ ก็ให้กด skip for now ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่รูป แต่ถ้าหากว่าใครมีรูปในมือถือก็ให้กด add a photo ไปได้เลย แต่พี่เอ๋แนะนำนิดนึงว่ารูปโปรไฟล์ใน LinkedIn เนี่ยควรจะเป็นรูปที่มันดูทางการหน่อยนะคะ คือมันต้องเป็นใช้เป็นโปรไฟล์ในการสมัครงาน เพราะฉะนั้นจะเอารูปแบบ Facebook อะไรแบบเนี้ยโพสท่าเหมือนนางแบบอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ เอารูปที่มันเป็นทางการแล้วมันดูมืออาชีพ ถ้าหากว่าเรามีเราค่อยโพสต์ แต่ถ้ายังไม่มียังไม่ต้องใส่นะคะอ่ะพี่เอ๋จะยังไม่ใส่ก่อนนะคะ skip for now อ่ะหลังจากนั้นนะคะ มันจะส่งตัว verification code นะคะ ไปที่อีเมลที่เราบอกนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋ขอดูก่อนนะคะว่าตัวโค้ดนั้นคืออะไรนะคะ
Six hours later.
พอได้แล้วนะคะ เขาก็จะถามคำถามต่อมานะคะว่าคุณกำลังมองหางานใหม่อยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าใช่ก็กด yes ถ้าหากว่าไม่ใช่ก็กด not now นะคะ พี่เอ๋จะกดว่า not now ละกันอ่ะกด yes กด yes ดูก็ได้นะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ What kind of job you are looking for นะคะ คุณกำลังมองหางานแบบไหน ซึ่งมันก็จะอ้างอิงกับตำแหน่งงานปัจจุบันที่เราใส่ ซึ่งเมื่อกี้พี่เอ๋เนี่ยลองใส่เป็น administrative assistant นะคะ ก็คือเป็นผู้ช่วยงานแอดมินนั่นเองเนาะ location อะไร ให้เราลองใส่ลงไปนะ โดยการ add title นะว่าเรากำลังมองหางานแบบไหนอยู่งานเซลล์ไหมแอดมินงาน marketing หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เลือกใส่ลงไปนะคะ รวมถึง location นะคะ เรากำลังมองหางานในจังหวัดไหน สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ โดยการกด add location เนาะ สมมติว่าใครอยากที่จะหางานที่กรุงเทพนะคะ ก็ใส่ไป Bangkok อย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมเมื่อกี้พี่เอ๋ใส่อ่า Bangkok ก็จะขึ้นมาในขณะเดียวกัน เห็นว่าถ้าหากว่าเราอยากมองหางานที่สิงคโปร์นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เหมือนกัน คือใส่ได้ทุกประเทศทั่วโลกนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเราอยากหางานที่อเมริกาใส่ที่อเมริกา อยากหางานที่ออสเตรเลียใส่ที่ออสเตรเลียใส่ได้เลยนะคะ กด next นะคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่า get notified when new job are post คุณต้องการที่จะได้รับการแจ้งเตือนไหมถ้าหากว่ามีงานใหม่ๆเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังมองหาเนี่ยถูกประกาศงานมา ถ้าหากว่าใครต้องการก็กด activate ตัวสีเขียว ถ้าหากว่าใครไม่ต้องการก็กดปิดไปแบบนี้นะคะอ่ะพี่เอ๋กดปิดไป แต่ใครใครต้องการก็กดเปิดได้นะคะ กด next นะคะ หลังจากนั้น let recruiters know you are open to the new jobs นี่ไงที่พี่เอ๋บอกนะคะว่าคุณต้องการที่อยากจะให้ recruiters รู้หรือเปล่าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาโอกาสงานใหม่ๆอยู่ ถ้าหากว่าใครต้องการก็ให้กดปุ่มสีเขียวได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ต้องการก็กดปิด คือบางคนเนี่ยเพิ่งได้งานใหม่แล้วก็พอใจกับงานเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าหากว่ากดเปิดนะสำหรับบางคนที่โปรไฟล์ดีๆนะคะโอ้โห recruiter จะติดต่อเข้ามาเยอะมากจนกระทั่งเหมือนบางทีเราไม่มีเวลาโฟกัสกับงานขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็จะกดปิดไป แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะมองหาโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆก็กดเปิดเอาไว้นะคะ เขากำลังมองหา งานใหม่ให้เราแล้ว ง่ายไหมนี่ง่ายมากเลยนะคะ แค่นี้ก็คือเราก็ได้โปรไฟล์ LinkedIn แล้วนะ ถือว่าง่ายมากทำแป๊บเดียวไม่ถึง สาม นาทีนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีงานที่ของบริษัทนี้นะที่น่าจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของเราและเราน่าจะสมัครได้ก็จะขึ้น suggest มาแนะนำมานะคะ ถ้าหากว่าเราสนใจจะสมัครก็สามารถกดเข้าไปสมัครได้เลยนี่พอกดเข้าไปสมัครข้อดีของ LinkedIn เนี่ยมันจะขึ้นเลยนะคะ สิบสาม applicants เห็นไหมคือมีคนสมัครตำแหน่งนี้ไปแล้ว สิบสาม คนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะกดสมัครงานสามารถกด apply สมัครได้เลยเหมือนกันนะคะง่ายมากๆเลย คราวนี้เป็นแค่การสร้างตัวโปรไฟล์ขึ้นมา แต่ว่าเราต้องกลับไปที่ด้านบนนะคะ รูปตัวคนตรงนี้เนี่ย แล้วก็ view profile จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรเลยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมาใส่ตรงเนี้ยตรง profile strength ให้มันครบนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องใส่ได้แก่อะไรบ้างนะคะเนี่ยมันจะมีรูปดินสอพวกนี้ให้เรา edit อยู่นะคะ ข้อมูลที่จะต้องใส่เพิ่มก็จะเป็นเรื่องของประวัติการศึกษานะคะ ประสบการณ์ทำงานทักษะต่างๆ certification ใบประกาศ ประกาศนียบัตรต่างๆนะคะ ความสามารถเฉพาะตัวต่างๆ เราจะต้องใส่พวกนี้ให้มันครบเนี่ยเห็นไหมถ้าเรากด add section เห็นปะคะ มันจะขึ้นมาเนี่ยว่า about นะคะ ใส่ intro เกี่ยวกับตัวเองนะคะ แนะนำตัวเองไปนะคะ แล้วก็รวมไปถึง education ต่างๆนะคะ เมื่อกี้เห็นไหมว่ามันจะขึ้นมานะคะ background นะคะ work experience education license volunteer experience สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เนี่ยน้องๆได้รู้แล้วว่า LinkedIn เนี่ยสุดยอดขนาดนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้เนี่ยไม่ได้เด็ดขาดรีบไปดาวน์โหลดกันมาเลยนะคะ และถ้าหากว่าใครติดขัดปัญหาในการสมัคร
Okay.
LinkedIn Profile ตรงไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่เอ๋จะเข้ามาช่วยดูนะคะ ตอบคำถาม แล้วก็แก้ไขปัญหาในการสมัครของน้องๆให้ค่ะสำหรับวันนี้พี่เอ๋ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วคลิปหน้าพี่เอ๋จะเอาข้อมูลดีๆ ข่าวสารอะไรเด็ดๆ มาอัปเดตให้น้องๆฟังกันอีก อย่าลืมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋ในการทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ